หอมค่ะติดขัดการงานการเงินค่ะ มีปัญหาก็คือลูกดื้อ สามีคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ มีลูกหลุดหนึ่งคนค่ะ
ลูกกับสามีไม่ค่อยเชื่อฟังใช่ไหม
ค่ะ
มี สันนิษฐานว่ามี เด็กคลอดก่อนกำหนดไม่ได้สันนิษฐานมันมีอยู่เลยใช่ไหม
มีค่ะ
ออกมาแล้ว
เขาก็ออกปกติแต่บางทีเขาก็ดื้อดื้ออะค่ะ
หมายถึงลูก
ไม่แล้วเขาจะมีชีวิตอยู่เปล่า
อ๋อ
เราอะค่ะ ลูกที่หลุดอะ
ที่หลุดเหรอคะคือตั้งครรภ์ได้3 เดือนนะคะ
ตั้งครรภ์ได้3 เดือนแล้วหลุด
โอเคมีตั้งครรภ์ได้3 เดือนแล้วปรากฏว่าเด็กตายในท้อง
ค่ะไข่ฟอประมาณนี้ค่ะ
ไข่ฝ่อแล้วก็หลุดค่ะ
ก็ ใครฟอท่านเทวดามีอยู่หรือเปล่าวิญญาณนี้
วิญญาณเด็กใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ก็เห็นกันนั่นแหละนะอยู่ข้างๆนี้นั่นแหละครับ
เด็กตามเธออยู่
ค่ะ
แล้วมีคนเดียวใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วเห็นคนเดียวนะท่านเอ๋ย
และทำให้ลูกที่มีชีวิตอยู่ดื้อไม่เชื่อฟังพ่อแม่แล้วก็สามีก็ไม่ค่อยจะให้ความสนใจใช่หรือเปล่า
ยังอยู่ตรงนี้แหละนะ ใช่แล้วท่านเอ๋ย
การเงินก็ติดขัดด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วนะ
เพราะว่าลูกที่ตายในท้อง ใช่ไหม3 เดือน เราจะแก้ไขแล้วจะดีขึ้นหรือเปล่า
ก็ดีขึ้นแล ให้เด็กแท้ไปเกิดนั่นแหละหนอที่ลำบากอยู่ทุกวันนี้พอเพราะพลังงานเด็กหนออยู่ด้วยนั่นแหละ
พร้อมหรือเปล่าเธอ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
พร้อมจะให้เด็กไปเกิดแล้ว
น่าจะเลยสงกรานต์นะคะ
1 คน 15 วันน่ะท่านเอ๋ย
15 วันโอเคใช่ไหม
ค่ะ
เริ่มเมื่อไหร่
บวชช่วงสงกรานต์ค่ะ
สงกรานต์
สงกรานต์
ชายหรือหญิงกันแล
พอทราบไหมคะ
ผู้ชายค่ะ
ผู้ชายค่ะ
ครับหลวงตา
ลูกที่อยู่ในท้องมีปัญหาอะไรตอนนี้
หนูเหรอหลวงตา
ใช่
มีปัญหามากเลยครับ
คือ
หงุดหงิดโกรธง่ายโมโหฉุนเฉียว
แล้วก็ พูดง่ายว่าเขาเรียกอะไรฉุนเฉียว
ครับ
ทำร้ายเปล่า
ทำครับ
ครบหมด เป็นนะเปล่า
ครบค่ะอย่างที่พูด
ครบ
ครบ
เลยค่ะคนที่อยู่ปัจจุบันนะเป็นอย่างนี้เลย
คุณสมบัติของเธอเลยใช่ไหม
ครับ
อยากให้หายอะค่ะ
เขาเป็นน้องเธอป่ะ
ครับ
ใช่ไหมไอ้
เป็นทั้งน้องทั้งพี่นิสัยอย่างนี้เหมือนเลย
ทั้งน้องทั้งพี่นิสัยแบบนี้เลยค่ะ
สองคนเลยเหรอ อ๋อนี่ก็ถือว่ามีเชื้อเดียวกันเลยใช่ไหม
ครับ
อ้าวเขาจะขอให้เธอไปเกิดแล้วจะ ถอนกำลังออกได้ยัง
ครับ
จะทำให้แล้วสงกรานต์นี้15 วันชื่ออะไร
ชื่ออาริยะครับ
อริยะค่ะ
อันนี้เหรอ
อริ รอเรือค่ะ
อาลีไปว่าศัตรูนี่ว่า
อาลีไม่ใช่อาลีหลวงตา
อริยะค่ะ
อาริยะครับ
อ๋ออาลีอ๋อ โอเคอ๋ออาริยะแล้ว ชื่อดีนี่แต่ทำไมไป
ชื่อดีแต่สันดานไม่ดีหลวงตา
สันดานไม่ดี
ครับ
ชื่อสันดานคนละอย่างกัน
ใช่ถ้าหลวงตาไปเปลี่ยนให้หนูเป็นอาลีคู่อริกันยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยหลวงตา
เพราะยังไงจิตใจก็เป็นเหมือนเดิม
ครับ
เอากินอะไรบอกมา
กินข้าวหลวงตากินสเต็กกินหมูย่างเกาหลี
ว่าไป
ประมาณนั้นอ่ะกินสเต็กแซลมอนก็ได้ปลาแซลมอนอ่ะ
เนอะ
ต้มยำก็ได้นะหลวงตาแต่ต้องเป็นกุ้งยำทะเลปูเผาปูนึ่งอย่างเงี้ยหลวงตา
กินดีนี่ว่า
กินแม่งมันแหลกลานไปเลย
กินคุ้มเลยใช่ไหม
โอ้อยากดีนะเคยกินให้มันแหลกลานไปเลย
กินแหลกลานไปเลยกิน
ครับ ใส่ใจไปเลย
ให้คุ้มไปเลย
ครับ
อ้าว เสื้อผ้า
เอาชุดช่างชุดชอบมาช่วยชอบเนี่ยเทคนิคเทคโนโลยีหลวงตา
เสื้อช็อป
ชุดช็อป
ครับ
เสื้อช็อป ตามด้วย ปล่อยสัตว์
มาครับหลวงตา
อะไรดี
ปล่อยปลาไหล10 ตัวปลาหมอ10 ตัวพอแล้ว
ปลาไหล 10 ปลาหมอ 10ค่ะ
ไหล 10 หมอ 10 อ้าวสังฆทาน1ชุด
ครับ
ไปได้ ลดกำลังออก
ครับ
สามีนี่ไปทำพ่อด้วยใช่ไหม
บอกแล้วไงอารมณ์แรงฉุนเฉียวใจร้อนหลวงตา
ทางบ้านเลยเหรอสามีเธอก็เป็นด้วย
เป็นค่ะ
เหมือนเป๊ะใช้ได้แสดงว่า
พ่อลูกกันพี่น้องกันเหมือนกันเป๊ะเลยคนอื่นจะได้ไม่ต้องถามว่าเป็นพ่อแม่พี่น้องกันหรือเปล่า
ดูนิสัยรู้เลย
ครับ
ใช้ได้ตามนี้ถอนกำลังออกบ๊ายบาย
ครับ และหนูได้ไปเกิดจริงนะหลวงตา
ไปเด้ไปเปล่า
ได้ไปไหมคะแม่
ไป ให้
ยืนยัน 15 วันไม่มีปัญหา
ไปเกิดนะคะ
บอกเขาจะเบี้ยววันนี้หลวงตา
ไม่เบี้ยวหรอกเขาอยู่จังหวัดอะไร
อยู่กรุงเทพนี่แหละ
อยู่กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพ
ก็หนูก็ช่วยให้แม่ได้บวชให้หนู หนูจะได้ไปเกิดนะคะ
เธอก็ไปลดกำลังลงไอ้คนในบ้านให้มันเบาๆลงหน่อยอย่าทะเลาะเบาะแว้ง
อ่า
อันนี้มันก็ดูเจตนาก่อนหลวงตาไม่ใช่ว่ากำลังมาล้อแล้วแต่จากวาจาสัญญาไว้แล้วไม่มาทำก็หนักกว่าเดิมเนี่ยหลวงตา
ต่างคนต่างดูผลงานตามนี้แต่รับปากว่าจะไม่เสริมกำลัง
สัจธรรม
ครับ
ถอนกำลังลงไปบ้างเล็กน้อย
ครับ
ตามนี้ไปได้
ครับ
หนูต้องช่วยให้แม่ได้มาบวชให้หนู แบบที่ทำงานหรือที่บ้านนะหนูอยาก
เราพูดไม่เข้าใจนะเนี่ยหลวงตา เซ็งมากเลย
มีหน้ามันถึงหงุดหงิด
เดี๋ยวมันจะปี๊ดมันปี๊ดแต่มันปี๊ด ปี๊ดนี่มันลอยเลยนะหลวงตาที่โดนล็อกไว้เฉยๆนะ
ไปได้ไปได้เดี๋ยวโมโหเดี๋ยวหนัก เดี๋ยวเสริมกำลังอีกใช่ไหม
ใช่หลวงตาครับ
กำลังจะเย็นอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
พูดไม่รู้เรื่องหรอกมันคงเจอประสาทกินไปหมดแล้ว
ครับ
ตามนี้